สบายดีสบายดีเ็นอย่างยู่สิไปทรายไปกลนมันต้นไปหางเงินไปหาเงินกลนมันต้นโซนพักอันนี้ไไงปกนนมัต้นโซนพักเมยไปกลนมันต้นเจ็ดมือเม็ดมือเม็ดมือมันนี่ไปกลนมันต้นเม็ดมือไปมือไปไปกลนมันต้นน้ำกันคนกลนมันต้นไปตักตักเมันต้น ฟักมือต้นไทยมือต้นเสียงรถไทยเข้าไปต้นมึงต้น,นตาเข้าก็สิให้เบิ่งดินเนาะที่ดินของพ่อของแม้เฮ้าอันนี้นี่ก็ส่วนยาพ่อเฮ้าหายหน้าหายตาไปโยนเพราะว่า มายู่บ้านกดเมืองตน้โนโูนหยานีศูญหยาสู้เบ่งเสียห้เบ่งทุกคนงามขนาดเลยเสียงก็อาจจะแหบๆเพราะว่าเป็นวัดเป็นไอเนาะ่วงนี้หนาว ไปกันเลนด์โยไ,ไ,ไ,ไปสเปกไปชิลเอไปชิลเอดูกอ้ยยงมาหาไปชิลเอนมันตอมันจะไปแล้วมดนน่ะ เล่นกำลังอ้าวแป๊กมาแม่ไปไปพี่หลานลูกอายปีกว่าเล่นเลยคะ ึ่งเห็นนี oh, wait, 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 wait. ่เป็นดินโพเมเนะกว้างขลาดไปไว้ไปไว้โอ๊ยไว้ไว้เลยไปไปขี้ขานงเงี้ขี้ขานขี้ขานบอในอาถามขี้ขานบอแป๊กไปไหนย้างหู้ๆ ย่างไปเลยบาเธอคอยสดเจ้าไปซ้อนจุง้งมัอน,นี้นะ <c oughs> ไปยางไปทุกคนเฮาดงไปไหนไปท้ายหูไปอยู่ไป <c oughs> ขี้ขาวยางเมนเมยและมันอายนี่เละทักไปหน้าทุกคนน,นี่ไงไปสวนมัน ไปใส่มาเซลยางสากกะนแลกี่ขานบอกฮะบอกกี่ขานมันกี่ขานทุกคนเจ้าเล็กกี่ขานบอาภาษาลาวเป็นแล้วบอกได้จะคำแล้ววอาภาษาพุทธให้ฟังเนี่ย หันหน้ามานุ้ยหันวอาภาษาพู้ไทยผมมาเซลอายทุกคนคืนสวนมันเท่าเนาะเห็ดได้โชงลมกระแหงนะกลนได้ทรงอาทิตย์อันนี้นะมันมาคอยงามปีนี้ เดี๋ยวไปกเลยส่วนตรงที่เฮาก้นแล้วอันนี้นก็ไอ้กับขับรถมาเป็นเธออยู่นี้ขาอกกะสซีเป็นฝรั่งขบับรถ คุมเฮาเฮาก้นแล้วอันนี้กว่าสมูด,ดู๊ดปีหน้าก็สิลง่งยางเลยนะทุกคนส่วนยางกระโกกมากระบ,บกอันนี้อันนี้ง่ายครับรถถ่ายมาเป็นเธอขาออกกับมาเซลเป็นผู้ครับ ทุกคนมาเบิ่งเด้อฝรั่งกำลังสิกุลเหมือนต้นฝรั่งบ่มีเงินปานใดเนาะก็เลยมาก้นเหมือนต้นฝรั่งฝรั่งกันพี่เดียว่าฝรั่งจนจัดฝรั่งบ่มีเงินมาก้นเหมือนต้นทุกคนคนเหมือนต้นกูมือแมชมือก้นเหมือนนุ้ยฮะน่ะเบิ่งแมเบิ่งแมมาเบิ่งนำกันเบิ่งแมเบิ่งแมเป็นแมาภาษาเป็นแมาภาษาพุทธไทยทุกคนเนีย สั์ก็ภาษาอันบ้านพันอีอมึงต้นหา้าใบใหญ่บานไนปีนี้ไม้ถือไม้พิ่นมามือแรกนะี่ยเป็นตะหงสารทุกคนมือเพิ่นนั่นเลือดอ๋อเพราะว่าเพิ่นโกนแล้วบันในมือเพิ่นเตะได้บ่ ดึงขึ้นมาเถิดข่วนมันดึงขึ้นมาโลดเอาไม้มางัดอันนี้ไม้มะงัดปะไม่งัดงัดทางงัดงัดทางงัดทางงัดทางงัดหนึ่งสองสามบ่มีจะฆ่าทุกคนบ่หึ้นเลยในโมหูแล้วนะ อย่าหายเลยนะคิกเป็นหายมันต้นบ่ขึ้นการโกนมันต้นจังมือไหนสิได้เนาะดึงโลดดึงไงโลดเออไงขึ้นเลยนะฮะหนึ่งโอ้ก็มีอยู่เนาะนหนึงคุดบักหลายหนึ่งคุดแห้งบักแย่หนึ่ง ไปได้ฮะน้อยๆตายแล้วมาเซลลูปแล้วก้นเอาฮะยอะๆน่อนี่เลาก้นเจ้านี่นี่นี่ห่านี่ดีไปใส่เขาก็โหลกแล้วเป็นภาษาผู้ไทยเป็นแบบว้าวเล่าเลยเนาะภาษาเวียงจัน,นเป็นแบบว้าวเ,เลยว้าวแต่ภาษาผู้ไทยมันมืดแล้วมืดบอกมืดแล้ว นี่ก้นตัวนี่เอาอีห้อนห่าไย่างนี้นะงาวย่าย่เห็นบอเห็นบอเห่นเนเนมันได้ ก,ก้นอล้วกัการเง็นกับเพิ่นก็นได้ครับอ้อรถไทยอันี่ค่ะอายครับมาเว้นเธอแต่ว่าเขาครับเพรานว่โดนรถไทยเตกะก็เลยเพิ่นครับเอาอีหะหนึ่งเนาะห,ห้าไม้อีแล้วไม้อล่ออืมอีล่ได้บไ,ได้เปล่า ลองเอาไม้งัดเบิงมีได้บ่ได้ไม้งัดกับบ,บ,บ่ได้บ่ได้บ่ได้นู่เห็นหายเด้วทุนมันหาย <laughs> มันหายมันหายงัดเป็นต้นบ่ได้ทุกคนเ <laughs> มื่อวานนี้ก็โขกก็กเป็นให้งัดแล้วมันติดหาไม้เห็นนะ บรต้องเอาเว้นทันแหนละนะโน่นนี้เอาเอาไอ้พี่เลื้มมันเท<อ>้หาหาไม้เว้นเธออีพภตกดนี่มันโดนไล่อืมเฮ้นบอกไม้ไม้มันห่าเงอ้ประนั้นมันโอ้บ่ได้นั่นน่ะห่าไม้มันเท้าหาไม้ทุกคนมันเข้าหาไม้ ดึงขึ้นมาแล้วนะหมุนไปละโอเบิ่ออีเงานี้<ห>ทุกคนเนาะข้ากัขอโตไปโคนมันม,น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 มันต้นแหละมื่อนี้โคนมันต้นจะตายกับแดงแล้วห้าไม้ข้าอีและนุง่งโซงกับข้าวถูกข้าวฝรั่งมาค่อยมีเงินนดะ้ฝรั่งอันนี้นะ ฝรั่งทุกฝรั <laughs> ่งทุก,ทกเขามาเห็นนี่เขาก็ว่าฝรั่งทุกแหละนี่นุ้งทรงกระหาเดีจยหนุ้งทรงใหม่มาค่อยบอกอหนุง้งเอามาซื้อขี้ดินได้จ้ะมาอยู่บ้านนั่นทุกเนี่ออะไปกติผน,นังอยู่หน้าค่อมเน,ะนาะนั่งไปนั่งอยู่หน้าค่อมขอมือแต่ว่ามาบ้านอยู่เฮือนบ่อยมีอินเทอร์เน็ตก็เลยบ่อยเฮ็ดงาน กเหมืนต้นให้เม่คุดแล้วบาทนี่้อ้าหูยอ้าหูย I can do it, babe เดี๋ยวค่อยจะคุดตามมันลิบิดเอาช่วยเน่อ้าถือให้เน่เมื้อเมอยสิส่นสลังขีคานแล้วอ่ะโอเค is yours. Ừ. Anh đi học cha bảo. Bảo. Hắc. Đã. Coi máy, coi máy, coi phung. Này bảo. Này mốc, nè bỏ lại. Này lai bảo. Anh đi càm รถเทะะ็กต mm <h. S 2> ัวแทรกรตัวรถไถรถไถรถรถแทรกเตอร์โรถสัยก็ How to say คือการละแต่ว่าพาษาล่าเนี่ยรถไถยี่นี่รถไถภาษาล่ารถไถหนารถไถหน้า อันนี้นะรถไทนาเจ้าค้าเ,เ,เป็นบ้าคอยขับเต็นเป็นบ้ามือวันนี้คอยครับเจ้าค้ามือแดงเอ,อ่อมือวันนี้คอยครับเจ้าค้เมื่อวานนี้เมื่อวานนี้คอยครับเก็บมันต้นไปนั่งรถรถไทไปเมื่อบ้านเมื่อบ้าน เอาเมต้นมาให้อีเม่ฟักอีเม่ฟักอีเม่เป็นผู้ฟักเขาเป็นผู้โคดพวกเขาก้นมันต้นอีเม่ฟักมันต้นอยู่มือบ้านอยู่เฮือนอีเม่มาก้นมาได้อีเม่เพราะโคดแห้งีแห้งแต่ว่าอีเม่ฟักมันต้นว่าว่อีเม่ฟักมันต้นว่อีเม่ฟักมันต้นไว่อื้ม หัไม่เลยดือหัดม่เลยโอเป็นยังโอเคเอามาต้นเอามาต้นอีกก่อน,น,นเอาคลิปนี้กับคอร์ลาก,กันไปชั่บนี้เนาะเดี๋ยวเอาสคลีปหน้าชิลง่งเพิ่นขับรถท้ายให้เบิ่งพลังเอมีเงิน กำลังมีกันเลยดนก้นมันตนนะสี่นะ้นมันต้นก้นมันต้นออกกำลังกายออกกำลังกายออกกำลังกายตนมันต้นออกกำลังกายมึงมึงขอบคุณขอบใจฝากกดไลค์กดแชร์บาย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 ขอบใจหลายๆเด้อ